กินแบบไหนที่แก้ไขหรือลดภาวะดื้ออินซูลินอ่าเราคงทราบแล้วว่าภาวะดื้ออินซูลินเป็นต้นเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และการกินเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะทำอย่างไรอ่าตามพี่ปามาเลยนะ วิธีการที่เราจะกินอาหารแบบไหนที่แก้ไขหรือลดภาวะดื้ออินซูลิน ข้อที่หนึ่งเราต้องลดอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ลดลงมาเลือกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ไม่แปรรูป ไฟเบอร์เยอะค่ะ หากพบว่าดื้ออินซูลินมาก เราจะต้องยิ่งลด carb ลง ให้ได้น้อยกว่า ห้าสิบ กรัม เพื่อแก้ปัญหาดื้ออินซูลินที่ร่างกาย เรียกว่าใช้น้ำตาลของเราได้น้อยมากค่ะ สอง โปรตีน โปรตีนต้องมีครบเลือกกินโปรตีนที่มีคุณภาพดี เลือกจากแหล่งอาหารธรรมชาติก่อน โปรตีนเราควรจะทาน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัวกิโลกรัมต่อวันนะคะ สาม กินไขมันดีค่ะ เริ่มจากอาหารที่อยู่ในธรรมชาติ เช่นเนื้อติดมัน ไข่นมถั่วต่างๆ น้ำมันมะกอก อะโวคาโด ไขมันดีเหล่านี้ไม่ทำให้อ้วนค่ะ แต่กลับทำให้ร่างกายเราเผาผลาญดีขึ้น โอ้ย สุดยอดเลยนะคะ และที่สำคัญคือฝึกทำ ไอ เอฟ ค่ะ หากต้องการแก้ปัญหาดื้ออินซูลิน เราควรทำ fasting ให้ได้มากกว่า สิบหก ชั่วโมงต่อวัน ร่างกายจะสามารถใช้ไขมันของเราได้ดีขึ้นค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เราไม่อยากเป็นภาวะดื้ออินซูลิน เพราะว่าอะไรคะ เราไม่อยากเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โรคไร้เชื้อแต่เรื้อรัง เพราะโรคเหล่านี้ทำให้เงินออมเรารั่วไหลค่ะ กลับมาดูแลสุขภาพกันค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ